ครับสวัสดีครับผมวายควันหอมเคยมีท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมที่คอมเมนต์มาเมื่อนานมากพอสมควรแล้วนะครับ คือไอ้คอมเมนต์เนี่ยผมคิดว่ามันแบบเอาตรงๆนะเอาตรงๆนะกูขอโทษเจ้าของเมนต์ด้วยกูคิดว่ามันไร้สาระเว้ยมันไร้สาระตรงไหนรู้ป่ะตรงที่เขาถามกูมาว่าพี่ รถถ้าเราไม่ทำเครื่องเราจะทำยังไงให้มันแรง ต้องเขาขอโทษเจ้าของเม้นต์จริงๆนะเว้ย เขาถามมาว่ารถเราจะทำยังไงให้มันแรงโดยที่เราไม่ทำเครื่อง มันเป็นคำถามที่แบบ นะ มันเป็นคำถามที่แบบเฮ้ยไม่ทำเครื่องแล้วมึงจะแรงได้ยังไงใช่ไหมคือท่านผู้ชมครับคือรถอะถ้าคุณอยากแรงคุณต้องทำเครื่องเว้ยถ้าคุณไม่ทำเครื่อง มันแทบจะไม่มีโอกาสจะแรงขึ้นมาเลยนะอันนี้เรื่องจริงๆนะครับก็มีคนถามมาแล้วทีเนี้ย สักพักหนึ่งผมก็ไปลองหาข้อมูลในทะเลอินเทอร์เน็ตนี่แหละ นะผมก็ไปหาใน YouTube มั่งใน Google มั่งนะครับก็ลองไปหาดูอ่ะก็จะเจอวิธีสรุปง่ายๆนะคือกูสรุปให้เลยก็คือว่า เปลี่ยนพวกคาบูเปลี่ยนคาบูขยับไฟขยับน้ำมัน แล้วก็ เปลี่ยนพวกหัวเทียนใส่คอยแต่งที่เราไม่ยุ่งกับเครื่องนะมันจะทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องอ่ะ มันทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์อ่ะเพิ่มมากขึ้นเว้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้แรงขึ้นถ้าคุณไม่ทำเครื่อง นะครับ แล้วทีนี้กูไปเจออยู่อย่างหนึ่งเว้ยเขาบอกว่าให้ไล่สเตอร์ ไล่สเตอร์เว้ยไล่สเตอร์กูไม่รู้ล่ะมันจะนับเป็น2จังหวะหรือ4จังหวะ การไล่สเตอร์จะทำให้รถแรงขึ้น นะหลายคนก็อาจจะมองหน้ากูแล้วสงสัยว่าทำไมกูทำหน้าอย่างนี้ เพราะตามหลักการจริงแล้วท่านผู้ชมตามหลักการจริงๆแล้วนะครับการไล่สเตอร์ไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นแม้แต่นิดเดียวแม้แต่นิดเดียวนะไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นนะ อาจจะงงว่าทำไมผมพูดอย่างนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นรถเวฟนะครับรถเวฟเนี่ยสเตอร์เดิมมันเท่าไหร่ผมไม่รู้สมมุติว่าคุณเอาเวฟออกศูนย์มาใช่ไหมสมมุติคุณเอาไปลองขี่เอาเวฟคันที่คุณซื้อมา ไปลองขี่สมมุติว่าtop speed สุดๆเนี่ยได้ประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะสมมุติมันได้120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเว้ย แล้วทีนี้ คุณรู้สึกว่ารอบมันเหลือมันสามารถลงสเตอร์ได้คุณก็ลงสเตอร์ไปปุ๊บพอลงสเตอร์ไปปุ๊บเนี่ยกำลังเครื่องจาก120นะครับจะเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เท่านั้นเลยเท่านั้นสมมุติไม่ได้เท่านั้นปุ๊บมึงไล่สเตอร์อะไรอีก ไล่แล้วไล่อีกก็ยังได้แค่130มันยังได้แค่นี้มันจะได้แค่นี้อยู่ตลอดเว้ยท่านผู้ชม แล้วถ้าถามว่าทำไมสเตอร์เดิมมันถึงได้แค่120ในขณะที่เราทดสเตอร์ลงไปเนี่ยมันได้130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คำตอบมันก็ง่ายๆเว้ยมันง่ายๆเพราะวิศวกรเขาคำนวณมาแล้วไง เขาคำนวณมาแล้วคำนวณว่า เราอะถ้าเราใช้สเตอร์ตัวเนี้ยในระยะทางยาวๆหรือใช้นานๆมันจะเป็นการ save เครื่องยนต์เว้ยมันจะ save เครื่องยนต์มันจะประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานแล้วก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเมื่อใดคุณไปทดสเตอร์ให้มันเล็กลงแล้วกำลังปลายเนี่ยได้130กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะเท่ากับว่ามันจะบริโภคน้ำมันเยอะขึ้น มันจะเกินจากที่วิศวกรคำนวณถามวิศวกรคำนวณไหมมันคำนวณนะผู้ชมมันคำนวณแล้วแต่ทีเนี้ยอะไรที่มันประหยัดได้มันต้องประหยัดไง มันอาจจะทำให้ประหยัดน้ำมันได้ ประมาณสมมุติว่าคุณเติมอาทิตย์หนึ่งเนี่ยถังหนึ่งจากรถเวฟนะอาทิตย์หนึ่งถังหนึ่งเนี่ย เขาจะทำให้คุณเติม2อาทิตย์ถังหนึ่งเขาก็ทำได้เว้ยเขาก็ทำได้แต่ทีเนี้ยความเร็วมันก็จะลดลงไง ใช่ไหมความเร็วมันก็จะลดลงเว้ยจาก120มันก็อาจจะลดมาเหลือ110หรือ100เดียวนะครับพอวิศวกรเขาคำนวณมาอย่างให้เป๊ะๆแล้วว่าสเตอร์เบอร์นี้ สเตอร์เบอร์นี้จะเหมาะกับกำลังเครื่องรถตัวนี้และจะใช้ได้นานขนาดนี้ นะครับ แล้ว รถจริงๆเนี่ยถ้าคุณไปทดสเตอร์แล้วมันวิ่งได้130กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะอันนั้นนะคือกำลังจริงๆของมันเว้ยกำลังจริงๆเลยคือถ้ามึงทดลงไปอีกปุ๊บจาก130ไม่ไปไหนแล้ว อย่างนั้นน่ะคือกำลังเครื่องมันก็ได้แค่นั้นไงแต่วิศวกรเขาไม่ทำให้ขนาดนั้นเขาไม่ไล่สเตอร์ขนาดนั้นเพราะความประหยัดท่านผู้ชม ยุคนี้เขาก็เน้นประหยัดกันทั้งนั้นส่วนมากทุกคนทุกค่ายเนี่ยก็จะเน้นความประหยัดมาซะส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยเน้นแรงอะไรออกมาขนาดนั้นนะเขาจะเน้นประหยัดเว้ยเน้นประหยัดในสเปครถอ่ะเข้าใจป่ะเน้นประหยัดในสเปครถนะครับซึ่งการไล่สเตอร์มันไม่ได้ทำให้รถเราแรงขึ้นเลยนะเว้ยอ่ะสมมุติเราทำรถใช่ไหมเราทำรถเราทำเครื่องอย่างเต็มที่เลยทำเครื่องปุ๊บสมมุติว่าเครื่องสเต็ปนะสมมุติสเต็ปอ่ะ สเต็ป ลูก61สมมุตินะลูก VR ลูก61ใส่ท่อสูตรคาบูเคเลียมลีดวีฟอร์สหรือจะเป็นคาร์บอนก็แล้วแต่อ่ะสมมุติเราทำมาแล้วทำจะเต็มหรือไม่เต็มก็อีกเรื่องหนึ่งเราทำมาปุ๊บเนี่ย แล้วคือตามกำลังเครื่องแล้วเนี่ยโดยที่เราไม่ได้ไปขี่นะตามกำลังเครื่องหรือมาตรฐานของกำลังเครื่องเนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณ200สมมุติว่าสักประมาณ230กิโลเมตรต่อชั่วโมงสมมุตินะไอสัตว์สมมุติก่อน สมมุติว่ามันวิ่งได้130กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย230กิโลเมตรสมมุตินะทีนี้เราลองไปวิ่งจริงไว้เราทดสเตอร์ปุ๊บแล้วไปวิ่งจริงเนี่ยมันได้แค่200แต่มันยังหายไปอีก30ถ้าคุณไล่สเตอร์ดีๆไล่ดีๆฟังนะไอสัตว์ไล่ดีๆ คุณจะหา230กิโลเมตรนั้นเจอ คุณจะหาเจอครับซึ่งกำลังเครื่องมันถึงอ่ะกำลังเครื่องมันถึงอะไรอะไรมันถึง มันก็ไปได้ซึ่งรถจะแรงไม่แรงมันไม่ได้อยู่กับสเตอร์นะเว้ยมันไม่ได้อยู่กับสเตอร์นะไม่อยู่พูดง่ายๆว่าการไล่สเตอร์เราไล่หาสเตอร์อ่ะ มันทำให้รถอ่ะ ทำงานเต็มประสิทธิภาพของเครื่องเว้ยทำงานเต็มประสิทธิภาพคือเต็ม 100% เลยเต็มร้อยเลยเต็มร้อยเลยนะครับแต่มันก็ไม่ทำให้รถแรงขึ้นนะ สมมุติว่าเครื่องเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับสมมุติว่าเราทำลูก61แล้วมันวิ่งได้230กิโลเมตรต่อชั่วโมงสมมุติมันได้แค่นั้นอ่ะแล้วคุณไปไล่หาสเตอร์ไล่ไล่แล้วไล่อีกไล่ให้มันเล็ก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 ลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันหา230หรือ240ไม่เจอแล้วอ่ะจนมันไม่ได้นั่นคือสุดกำลังเครื่องซึ่งสเตอร์ไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นนะสเตอร์ไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นนะครับอย่าเข้าใจผิดนะว่าเฮ้ยรถคันนี้แม่งวิ่ง200แม่งวิ่ง200แม่งเครื่องเดิมมึงทำยังไงให้วิ่ง200ซึ่งมึงไล่สเตอร์มันอาจจะถึงจริงเว้ยมันอาจจะถึงแต่มันไม่ได้เป็นเพราะสเตอร์นะ มันไม่ได้เป็นเพราะสเตอร์นะเว้ย อย่างสมมติคุณเป็นรถเวฟเนี่ยเวฟส่วนมากที่มันดัน low ใช่ไหมแบบเอาแบบดัน low แล้วก็วิ่งสัก200หรือว่าสัก180ไปๆเงี้ย คุณคิดว่ามันทำสเตอร์อย่างเดียวจริงป่ะมึงลองเอาเครื่องเดิมอะเครื่องเดิมรถเครื่องเดิมนะเวฟเดิมๆเนี่ย มึงเอามาใส่สเตอร์อะมาใส่สเตอร์ที่เขาดัน low กันก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สักประมาณ10 12ไหม14 14 28หรือว่า14 24อะไรประมาณเนี้ยมึงลองเอาสเตอร์นั่นแหละมาใส่รถมึงดิสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นคือรถมันวิ่งไม่ออกเว้ยต้นมึงวิ่งไม่ออกปลายมึงหาไปดิ มึงแทบจะข้ามจังหวัดแล้วปลายมันยังไม่มาเพราะอะไรเพราะกำลังเครื่องมันไม่ถึงเว้ยถ้ากำลังเครื่องมึงไม่ถึงอะยังไงรถก็ไม่วิ่งท่านผู้ชมไม่วิ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับสเตอร์เว้ยบางคนมึงเห็นป่ะเห็นสภาพแบบเฮ้ยเหี้ยรถเดิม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 เนี่ยแล้วพอมึงเอาไปวิ่งจับจีเฮ้ยทำไมมันได้ขนาดนั้นวะ พอรถมันไม่เดิมไงท่านผู้ชมบอกเลยมันไม่เดิมใครบอกว่าแคมท่อสเตอร์ ไม่ใช่ครับยังไงก็ต้องทำเครื่อง รถจะแรงแรงไม่แรงอยู่ที่เครื่องท่านผู้ชมไม่ได้อยู่ที่สเตอร์นะครับสเตอร์มันแค่เป็นเขาเรียกอะไรอะ ระบบส่งกำลังสเตอร์มันแค่ระบบส่งกำลัง นะครับ ระบบส่งกำลังส่งกำลังจากเครื่องไปหาล้อ ไม่ใช่จุดกำเนิดกำลังนะไม่ใช่จุดกำเนิดกำลังนะมันคือระบบส่งกำลังเว้ยมันส่งคือเครื่องอะกำเนิดกำลังอุ้ย เครื่องอะมันกำเนิดกำลังเว้ยและส่งกำลังไปที่โซ่โซ่ก็ไปขับล้ออีกทีนึง นั่นแหละเรียกว่าระบบส่งกำลังส่งกำลังทั้งหมดดีกว่าส่งทั้งหมดให้ล้อเพื่อให้ล้อมันหมุนเว้ย นะมันเป็นแค่ระบบส่งกำลังเว้ยส่วนสเตอร์เล็กสเตอร์ใหญ่เนี่ยก็แค่รอบว่ามันจะมาช้ามาเร็วมึงทดเล็กไปรอบมันก็ไม่มาเลยก็มี นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าไปเข้าใจผิดว่าการไล่สเตอร์ เป็นการทำให้รถแรงขึ้นไม่ได้ให้รถแรงขึ้นนะไม่นะเนี่ยยกตัวอย่างอย่าง BO ผมนะคือกูไล่จนกูเหนื่อยอะ BO ผม ทำเครื่องขูดชาม ไล่เม็ดขูดชามไล่เม็ดปรับองศาชามซึ่งถามว่าไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้รถแรงขึ้นไหมมันไม่ได้แรงขึ้นเลยสมมุติว่าชามตัวเนี้ยผมทำมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไล่เม็ดอะไรเรียบร้อยสมมุติว่า ความเร็วมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ120 GPS เราคิดง่ายๆ120 GPS เว้ยแล้วทีเนี้ยเราทำการขูดชามปรับองศาใหม่ปรับฟึบเพื่อให้หน้าองศามัน slope ลงแล้วก็ให้มันสายพานเนี่ยกลิ้งขึ้นได้เร็วขึ้น แล้วก็ไล่เม็ดให้เบาขึ้นมันก็วิ่งเท่าเดิม สายพานขึ้นเท่าเดิมก็วิ่งเท่าเดิมเว้ยเพียงแค่ว่า feel ในการขี่ของเราอ่ะมันเปลี่ยนไปแบบเฮ้ยตดแม่งติดมือขึ้นเว้ยแต่ปลายก็เท่าเดิม เข้าใจป่ะว่ามันเท่าเดิมมันอยู่ที่กำลังเครื่องเว้ยในขณะที่ผมได้120 GPS เนี่ยถ้าผมอยากให้มันไปต่อได้อีกเนี่ยต้องอัพกำลังเครื่องไม่ใช่ว่าไปขูดชามไล่เม็ดเข้าใจป่ะถ้ามึงไปทำอย่างนั้นอ่ะมึงทำเท่าไหร่มึงทำไปดิมึงทำไปจาก120มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเว้ย ถ้ากำลังรถมันได้แค่120มันก็ได้แค่120ยังไงมึงก็ไม่มีทางจะไป103 104ได้ถ้ากำลังเครื่องมันอยู่แค่เนี้ยคือจริงๆนะท่านผู้ชมกำลังเครื่องนะครับเรื่องของกำลังเครื่องเนี่ยมันก็ต้องมีหน่วยวัดนะมีหน่วยวัดพวกแรงดันพวก อะไรอะพวกแคมยกเท่าไหร่แล้วก็มีพวกระยะชักอีกนะครับถ้าเทียบไป2จังหวะก็พอสความสูงของพอสซีซีฝาอีกมันมีอีกเยอะเพราะเราต้องทำกำลังเครื่องไงมึงไม่สามารถที่ว่ารถเดิมอ่ะเดิมหรืออ่ะเราพูดง่ายๆถ้ามันเป็นรถเดิมรถเดิมๆอ่ะ มึงจะเอา160 GPS อ่ะมันเป็นไปไม่ได้เว้ยมึงแค่ไล่สเตอร์อย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ที่มึง ก็หัวข้อมึงบอกว่าทำให้รถแรงขึ้นโดยไม่ทำเครื่องไงจริงป่ะ มึงทำให้รถแรงขึ้นแต่มึงไม่ทำเครื่องมันจะเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้กูเถียงขาดใจเลยเป็นไปไม่ได้ ยังไงก็เป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมในการที่คุณจะไม่ทำเครื่องพอคุณไม่ทำเครื่องมันจะเอาอะไรมาแรงในเมื่อ จุดกำเนิดกำลังมันอยู่ที่เครื่องมันไม่อยู่ที่สเตอร์นะ โอเคท่านผู้ชมไปเข้าใจกันสมัยนะครับว่าการไล่สเตอร์ไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นแค่มันทำให้กำลังของรถมาเต็มประสิทธิภาพแค่นั้นมันจะมาเต็มไม่เต็มมันอยู่ที่คนไล่สเตอร์อยู่ที่เบอร์สเตอร์นะครับว่าคุณจะเข้าใจรถมากแค่ไหน แล้วคุณใช้รถแบบไหนในการขับขี่ในชีวิตประจำวันนะครับคุณใช้รถแบบไหนคุณใช้แบบไหนคุณต้องไล่แบบนั้นคุณก็ต้องไล่หาคือถามว่าไล่สเตอร์แพงไหมแพง การไล่สเตอร์แพงกว่าไล่เม็ดนะครับเม็ดเนี่ยกูซื้อเม็ดมีโอเนี่ยเม็ดละ9 บาท10 บาทเนี่ยกูไล่สนุกเลย กูไล่จนกูเมื่อยอ่ะนะครับอันนั้นจะถูกกว่าแต่ว่าถ้าคุณจะไล่สเตอร์ไล่ให้มันถูกนะไล่ให้ราคามันถูกคือคุณยืนข้างหลังของเดิม แล้วก็ไปไล่ข้างหน้าข้างหน้ามันมีเบอร์ให้ไล่น้อยก็จริงเว้ยท่านผู้ชมแต่ว่า ในการที่ คุณลดสเตอร์ข้างหน้า1ฟันจะเท่ากับเพิ่มข้างหลัง2ฟันแต่ถ้าคุณเพิ่มข้างหน้า1ฟันจะเท่ากับเพิ่มข้างหลัง2ฟันถ้าคุณจำไม่ผิดนะครับเราไล่ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยก็จะตัวละประมาณ 50-60 บาทแค่นั้นเอง 50-60 บาทนะครับ คุณก็ไล่ไปดิไล่ไป 50-60 บาท ถ้าสมมุติว่ามันไล่จนสุดแล้วมันไม่ได้คุณก็ลดข้างหลังลงมานะครับลดข้างหลังมาสักฟันนึงอะไรเงี้ยคุณอยากจะทำให้รถมันแรงขึ้นในการไม่ทำเครื่องเนี่ยมันก็มีวิธีทำนะมันมีเว้ยแต่ว่ามันจะไม่ได้ทำให้แรงหรอกมันแค่ประมาณว่าเพิ่มประสิทธิภาพให้มันแรงขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพนะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องยนต์เว้ยแต่ไม่ได้ทำให้แรงขึ้นมันก็ไม่เชิงว่าจะไม่แรง แต่ก็ขึ้นมาหน่อยนึงฮะอาจจะประมาณว่าความเร็วแบบ top speed เราปกติแล้วได้อ่ะ100 120ใช่ไหม120ก็อาจจะเพิ่มมาสัก125 123 125อะไรเงี้ยอันนั้นทำได้เว้ยคือบอกเลยว่ามันทำได้แต่ว่าถ้าคุณไม่ทำเครื่องไงก็ทำยาก ก็ ก็อยากจะสรุปให้ฟังนะว่าการที่เราไม่ทำเครื่องอ่ะแต่ทำให้รถมันแรงขึ้นอ่ะจะทำยังไงเพิ่มตรงไหนบ้างอะไรบ้าง ก็ถ้าใครอยากรู้คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปศึกษามาอีกทีแล้วจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า เราจะทำให้รถแรงขึ้นโดยไม่ทำเครื่องได้ยังไงบ้างได้ยังไงบ้างนะได้ยังไงบ้างโดยที่เราไม่แกะเครื่องออกมาเนี่ยมันมีวิธีเว้ยแต่ว่ามันก็สู้รถทำไม่ได้อยู่ดีนึกออกป่ะแต่ก็สำหรับคนที่ชอบ อะไรมันแบบง่ายๆอ่ะให้มันแบบทำปุ๊บแล้วเห็นผลน่ะแต่ก็ไม่ได้เวอหวาอะไรขนาดนั้นนึกออกป่ะนะครับถ้าใครอยากรู้วิธีก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆแล้วกันนะ เพราะช่วงนี้กูก็ไม่มีงาน <laughs> ไม่มีงานก็ต้องหาคลิปลงกันนะครับโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้เราไม่มีอะไรแล้วมีอะไรก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน บ๊ายบายจ้า